ในวันที่ 15 มีนาคม 2566 ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือในเรื่องของค่าน้ำประปาและก็ค่าไฟฟ้านะครับ โดยในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำช่องทางในการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีช่องทางการลงทะเบียนอย่างไรบ้างนะครับ และสำหรับเงื่อนไขในการลงทะเบียนนั้นจะเป็นยังไงบ้าง มารับชมแนวทางทั้งหมดได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ เมื่อท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาท่านจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือในเรื่องของค่าน้ำประปาและก็ค่าไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือในเรื่องของค่าไฟฟ้ากันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับผมสำหรับลิงก์การลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผมสำหรับการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือบรรเทาในเรื่องของค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้านครหลวงนะครับ สามารถเริ่มลงทะเบียนได้นะครับผมตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับ โดยจะลงทะเบียนเพียงครั้งเดียวนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือไปลงทะเบียนที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงทุกเขตนะครับ หรือว่าจะโทรไปติดต่อที่เบอร์ 1130 ก็ได้นะครับ โดยวงเงินช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ท่านจะได้รับการสนับสนุนค่าไฟฟ้าวงเงิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ แต่หากใช้ไฟฟ้าเกิน 315 บาท จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับ และสำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนนะครับ เริ่มรับสิทธิ์เดือนแรกนะครับ ก็คือเมษายน 2566 นะครับ แต่ท่านจะต้องลงทะเบียนให้สำเร็จภายในวันที่ 8 เมษายน 2566 ก่อนเวลา 17 นาฬิกานะครับผม แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนภายหลังวันแล้วก็เวลาที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้านครหลวงสำเร็จภายในวันที่ 8 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์ใบแจ้งหนี้ในเดือนถัดไป แต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางการลงทะเบียนกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมสำหรับช่องทางการลงทะเบียนนะครับ ก็เป็นการลงทะเบียนแบบครั้งเดียว เริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 โดยสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปลงทะเบียนที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่งก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะโทรไปสอบถามที่เบอร์ 1129 ก็ได้นะครับ โดยวงเงินช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์สนับสนุนค่าไฟฟ้าวงเงิน 315 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าหากใช้ไฟฟ้าเกิน 315 บาท จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับ และสำหรับเงื่อนไขในการลงทะเบียนนะครับ จะได้เริ่มรับสิทธิ์ในเดือนแรกก็คือเมษายน 2566 แต่จะต้องลงทะเบียนให้สำเร็จนะครับภายในวันที่ 8 เมษายน 2566 ก่อนเวลา 17 นาฬิกานะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ไปลงทะเบียนภายหลังวันแล้วก็เวลาที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำเร็จภายในวันที่ 8 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์สำหรับใบแจ้งหนี้ในเดือนถัดไปแต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากับกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือโดยการลงทะเบียนนะครับจะเป็นการลงทะเบียนครั้งเดียวนะครับเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 โดยสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าจะไปที่กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรไปที่เบอร์ 0868481284 นะครับสำหรับวงเงินช่วยเหลือนะครับจะได้รับวงเงินสนับสนุนนะครับวงเงิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับแต่ถ้าหากใช้ไฟฟ้าเกิน315 บาทนะครับก็จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับและสำหรับเงื่อนไขในการลงทะเบียนนะครับท่านจะได้เริ่มรับสิทธิ์นะครับในเดือนแรกก็คือเมษายน 2566 และจะต้องลงทะเบียนให้สำเร็จภายในวันที่ 20 เมษายน 2566 ก่อนเวลา 17 นาฬิกานะครับและสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายหลังวันและก็เวลาที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือสำเร็จภายในวันที่ 20 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนท่านจะได้รับสิทธิ์สำหรับใบแจ้งหนี้ในเดือนถัดไปแต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือในเรื่องของค่าน้ำประปานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สำนักงานการประปานครหลวงนะครับสำหรับช่องทางการลงทะเบียนนะครับก็จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 นะครับโดยช่องทางการลงทะเบียนนะครับสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับหรือว่าจะไปลงทะเบียนที่สำนักงานการประปานครหลวงก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรไปสอบถามที่เบอร์ 1125 ก็ได้นะครับสำหรับวงเงินการช่วยเหลือนะครับจะได้รับการสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับแต่ถ้าหากใช้น้ำประปาเกิน100 บาทแต่ไม่เกิน315 บาทจะได้รับเงินสนับสนุน100 บาทแต่ส่วนที่เกินจะต้องจ่ายเองนะครับแต่ถ้าหากใช้น้ำประปาเกิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนจะต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับและสำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์ในเดือนแรกก็คือเมษายน 2566 นะครับและจะต้องลงทะเบียนให้สำเร็จภายในวันที่ 25 มีนาคม 2566 ก่อนเวลา 17 นาฬิกานะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ไปลงทะเบียนหลังจากวันและก็เวลาที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปากับการประปานครหลวงสำเร็จภายในวันที่ 25 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์ใบแจ้งหนี้ในเดือนถัดไปแต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือบรรเทาค่าน้ำประปาที่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคนะครับผมสำหรับช่องทางการลงทะเบียนนะครับก็จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 โดยสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ หรือว่าจะไปลงทะเบียนที่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคก็ได้นะครับผม หรือว่าจะโทรไปสอบถามที่เบอร์ 1662 ก็ได้นะครับสำหรับวงเงินช่วยเหลือนะครับ ก็จะได้รับการสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่ถ้าหากมีการใช้น้ำประปาเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท ท่านจะได้รับเงินสนับสนุน 100 บาท แต่ส่วนที่เกินท่านจะต้องจ่ายเองนะครับ แต่ถ้าหากใช้น้ำประปาเกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ท่านจะต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับผม และสำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์ในเดือนแรกนะครับ ก็คือเมษายน 2566 แต่ท่านจะต้องลงทะเบียนให้สำเร็จภายในวันที่ 25 มีนาคม 2566 ก่อนเวลา 17 นาฬิกานะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ไปลงทะเบียนภายหลังวันและก็เวลาที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปา กับการประปาส่วนภูมิภาคสำเร็จภายในวันที่ 25 เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์ใบแจ้งหนี้ในเดือนถัดไป แต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel ส่วนท่านใดที่มีคำถามมีข้อแนะนำก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ